คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 ครับอยู่ในส่วนของเกมยิงปลาครับแล้วเข้ามาที่ค่ายเกม Spadegaming ครับวันนี้ Spadegaming เข้ามาแล้วก็จะเจอเกม Fishing War นะครับกดเข้ามาที่ Fishing War หรือประมงศึกตรงนี้นะครับจะเจอหน้าตัวเกมตรงนี้นะ หรือใครจะคลิกเข้ามาครับใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ให้กดมีระบบออโต้ให้เข้านะครับตามมันเข้ามาได้มีความเห็นที่แตกต่างมันมือยังไงยังไงต้องเป็นยังไงยังไงต้องยิงอย่างนี้ทำไมถึงไม่เป็นอย่างนั้นทำไมต้องยิงแบบนี้ ตามมันเข้ามาได้เลยนะ มาวันนี้ก็ผม 3,000 ผมไปที่ห้องจูเนียร์และอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปห้องจูเนียร์ครับ นี่วันนี้ผมจะเริ่มที่6 บาทเช่นเคยครับ พลังงานกบนะนี่เราจัดไปเลยครับพลังงานกบปึ้ง ยังไงพี่กบ แหมพี่กบครับแค่จิ๋วๆนะทดสอบกันไปนะครับโอ้โห เจอ ขบวนเลยหรือยังไงอ๋อไม่ใช่นะอ๋อขบวนนะก็ถือว่าขบวนนี่แหละครับไปครับ เก็บให้หมดครับเก็บให้หมด เก็บหมดโดยกระสุนไม่เปลืองถ้าตายเนี่ยอย่างนี้ตายง่ายครับเก็บหมดเราไม่เสียเปรียบนะอย่างนี้เอาไป ไปครับเก็บได้ครับเก็บได้เก็บได้ครับเก็บได้ครับนี่เก็บได้ครับตอนนี้เราไม่เสียงบดุลสักเท่าไหร่นะครับ ยิงตายยากจังเลย
โอ้ไม่นะ
หยุดก่อนได้ไหม <laughs> เต่านี่ไม่แนะนำให้ยิงมากมายนะครับมันกระดองมันแข็งอ่ะจริงๆนะนี่ ดูดิเห็นป่ะเห็นป่ะไม่ตาย กระดองแข็งไอ้ตัวนี้ กินจุครับเนี่ยกินจุเชื่อผมไหม กินจุเนี่ยดูดิ เนี่ยเห็นปะล่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม หายไปเท่าไหร่หายไป300กว่านะ ไม่แนะนำให้เราไป ลงทุนกับอะไรพวกตรงนี้นะครับไม่แนะนำนะ มันไม่แนะนำอ่ะหายไป700แล้วตอนนี้600 600เท่าไหร่654 บาทเอาไปครับตรงนี้แหละเราไปต่อกัน วันนี้เป็นเอ้าได้อะไรอ่ะ ตรงกลางเลย120แม้เราจะเอาตรงนี้อยู่แล้วนะ600โอ้ได้โบนัสเราจะโบนัสนะ ยังไง ได้วงล้อกลับคืนมาบ้างครับดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่ ปลาหมึกตัวแรกนี่บอกเลยครับว่าอย่าเพิ่งยิงนะปล่อยให้เขาวิ่งผ่านไปเรื่อยๆปล่อยไปปล่อยไปครับ ปล่อยไปอย่าเพิ่งไปทุ่มเทอะไรกับเขานะมาอีกแล้ว
หยุดนะ
เอ้า แก้ขัดนะครับ2 รอบครับได้เท่าไหร่มา ลูกศรหน่อย ลูกศรสิ โอ้70ครับเหมือนเขาตั้งไว้แล้วนะเขาปรับแล้วเขาตั้งไว้แล้วนะ70บอล หมุนมานี่เรียบร้อยเลยนะมาแล้วครับปลาหมึกตัวนี้ครับเรายิงไปเลย ใส่ไปที่7 บาทครับ ปล่อยไปเลยครับ มันคือทีเด็ดนะตรงนี้คือทีเด็ดนะใครฟุกใครได้เลยนะครับตรงนี้คือทีเด็ดของเรานะ เร่งเข้าไปครับ หนึ่งรอบผ่านไป นะหนักเอาการกันนะ หนักเอาการนะ อะไรอะทำไมเป็น 0.7 ไปได้ยังไงครับโอ้โหเดี๋ยวนะผม ไปโดนตรงไหนเข้านะไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เข้าเป้า
กลับมาครับ600ครับไปลุยที่ปลาหมึกใหม่ครับ
โอ้ย
เรือปลาหมึกครับว่าไงครับ เรือโจรสลัดปลาหมึกครับเดี๋ยวมาดูกันแล้วครับเจอครับเรียบร้อยครับ อยู่ที่ 2,283 บาทมาดูครับว่าจะยิงกันกี่รอบฮะ นี่ครับดูครับจะยิงกันกี่รอบนะจะยิงกันได้สักเท่าไหร่ครับ1,050ไปแล้ว1,300ไปแล้วนะ หยุดแค่ตรงนี้เลย1,600ไปแล้วนะดูครับนี่ 2,000 ไปแล้วครับ 2,100 ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ 2,100 ครับนี่คือเรือโจรสลัดปลาหมึกที่เรายิงได้นะครับเป็นไฮไลท์ของวันนี้ไปเลยนะมาอีกแล้วนะมาอีกแล้วผมหยุดแค่นี้ครับผมไม่ไปต่อแล้วนะครับได้มา1,000 กว่าบาทนี่หยุดได้แล้ว ใครอยากไปต่อลิงก์กันเข้ามาลิงก์กันเข้ามาลิงก์กันเข้ามาครับใต้คลิปนี้ครับจัดไปได้เลยนะครับวันนี้ผมต้องไปก่อนอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ